ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพหนึ่งเกมมิ่งกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Anime Champions Simulator ซึ่งเป็นอัปเดตที่ 10 แล้วนะครับผมนะก็เป็นอัปเดตเกี่ยวกับคริสต์มาสครับผมเรามาดูก่อนอื่นเรามาดู patch note กันก่อนนะว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้ยังไม่เปลี่ยนครับผม <laughs> อัปเดต 10 เนาะตอนนี้เรามาดูกันว่าก็มีเรื่องเกี่ยวกับ Happy Holiday ครับผม ก็จะมีที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็น raid ของ Holiday แล้วก็มีไข่ของ Holiday ซึ่งน่าจะเป็นอารมณ์เดียวกับฮาโลวีนเลย อย่างที่เราเคยคุยกันไว้เนาะ มี Login Daily Reward นะครับผม เพื่อจะเปิดกล่องของขวัญ มี Cosmic พิเศษที่จะมีขายเฉพาะช่วงนี้เท่านั้น เหมือนกับปีกแต่ก่อนเนาะ ปีกช่วงก่อน ที่แบบว่าขายจำนวนจำกัดอะไรอย่างนี้ มียาใหม่ครับผมที่บวก 250% ก็น่าจะเหมือนยาเก่าแต่เพิ่มอัตราคูณเข้าไปนะครับ มีแพ็คใหม่ครับผมเป็นแพ็ค Holiday แล้วก็ เป็นอัปเกรดใหม่เป็น game pass ใหม่ที่จะทำให้เราอ่ะ ปั่น quest เนี่ยไวขึ้น 3 เท่า มีการปรับเปลี่ยน balance ของเกมครับผมก็คือเพิ่มอัตรา drop ของตัว Dark Matter ก็คือเงินสีดำตัวเนี้ย เพิ่มขึ้นอีกเท่าหนึ่งเพราะอย่างใครที่ฟาร์มมันจะไม่พอเนาะถ้าเกิดไม่ใช้วิธีขายนะมันจะไม่พอ เพิ่มอัตรา drop นี้อีกเท่านึง แล้วก็ ปรับตัวไอ้ตัวเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมันน่าจะเป็น raid ด่านโจโจ้นะที่มันชอบเสกลูกน้องออกมาครับผม ตอนนี้น่าจะไม่เสกแล้ว ลดความยากของ raid ของ Galaxy 2ผมว่ามันก็ไม่ยากนะ raid ของ Galaxy 2เนี่ยอย่างง่ายเลยครับผม ต่อไปเป็นเรื่องของ QOL เนาะ Quality of Life Double Season Pass XP ก็คือถ้าทำ quest ตรงนี้จะได้ XP เพิ่มขึ้นอีกเท่าหนึ่ง ทุกที่เราจะได้ 100 เนาะ ใช่ไหมถ้าเราทำหมดวันอะแต่ว่าตอนนี้มันเพิ่มอีกเท่าหนึ่งครับผมแต่ผมไม่รู้ว่าผมดูไม่ออกเพราะว่าผมทำครบแล้วผมเพิ่งครบเมื่อเช้านี้นะ เลเวลเต็มละHUD icon นี่ ปึ๊บ HUD icon ก็คือพวกนี้ผมไม่มีอะไร เพิ่มความปลอดภัยของการ scrap ไอตัว item อาจจะเป็นการยืนยันอะไรก่อนที่จะกด scrap นี้เนาะเผื่อใครที่มีปัญหา มือไวครับผม add ability key bind ก็คือน่าจะเพิ่มการกดปุ่มเพิ่มการกดปุ่มใช้ skill เนาะเพราะที่เราจะต้องกดตรงนี้นะใช้ skill แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้กดหรอกส่วนใหญ่ auto ครับผม Sufficient Infinity Reload Cosmic Work ตัวนี้น่าจะเพิ่มอัตราถ้าเกิดว่าเราเพิ่มอัตรา ในการเพิ่มอัตราเนี่ยอาจจะไม่ใช้กับตัวที่เราไม่ได้เลือกแล้วนะครับผมก็จะใช้แต่ที่เราเลือกอย่างนี้ถ้าเวลาเราปั่น quirk เนี่ยตรงนี้ถ้า ไม่รู้อ่ะถ้าผมเข้าใจคือถ้าปั่น quirk เนี่ยถ้าเกิดเราเลือกแค่ สมมติใจจริงเราอยากได้ Crimson Demon เนาะแต่อย่างอื่นเราก็อยากได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มี buff ดำเงี้ย ถ้าเราเลือกแต่ Crimson Demon อัตราออกมันอาจจะเยอะกว่าถ้าเราเลือก buff สีดำทั้ง4อันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมเหมือนไปเจาะจงแค่ตัวนั้นนะ สามารถค้นหาแชมเปี้ยนจากตัว quirk ได้แล้วครับผมนะ ปึ๊บ บ็อกเซอร์ เห็นไหมก็จะมาละ นี่นะแล้วก็ แก้ bug ไม่มีอะไร ตัวนี้ไม่มี อะไรปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เพิ่มอัตรา drop ของ Candy from Holiday อันนี้คือแก้ bug กับตัวที่เพิ่มมาเป็น 10.0.1 ก็ไม่มีอะไรครับผมพวกนี้น่าจะมีแค่นี้แหละ งั้นเรามาดูในตัวเกมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงเนาะ ก่อนอื่นก็คือถ้าเรากด ตรงนี้ครับผมเนี่ย กด teleport เนี่ยมันจะมายังเมืองหิมะครับผมนี่เป็นด่านกิจกรรมนี่แหละ เข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอกับ กล่องสมบัติซึ่งตัวเนี้ยกล่องเนี้ยมันน่าจะเปิดได้7วันครับผม เปิด7วันปึ๊กปึ๊กปึ๊กเนี่ยเห็นไหมกล่อง ปึ๊กปึ๊กแล้วพอเนี้ย วันที่7อ่ะคือถ้าเราเปิดครบทุกกล่องเราจะสามารถเปิดกล่องใหญ่นี้ได้ครับผมนะ ก็คือต้องเปิดครบทุกกล่องถึงจะเปิดกล่องใหญ่นี้ได้ แล้วก็ตัวนี้เป็น ไข่ของคริสต์มาสเหมือนฮาโลวีนเราก็ต้องไปฟาร์มตัวเนี่ย candy เนี่ยมาเพื่อจะเอามาเปิดไข่ไหนลองเปิดสิ โอ้โหเข้มปีได้ปะครับผม แต่ว่าเรา อย่าลืมตั้งนะผมสำหรับใครที่ตั้งไว้ว่าไปย่อยอัตโนมัติเนี่ย นี่ผมต้องเอานี้ออกก่อนไม่ใช่ skin config ครับผม เพราะว่า ผมไปตั้งย่อยนี้ไว้เดี๋ยวเราจะพลาด เพราะว่ามันมีแต่อันเก่าๆนะผมก็เลยตั้งย่อยไว้ มันมีแต่ skin ตัวละครเนี่ย ย่อยครับ ลองอีกทีสิ อีกทีสิ โอ้ ยังเข้มเลยครับผม แม่ได้เขากว้างครับผมเดี๋ยวเอามาใส่ดูสิ คริสต์มาสชิล โล หมดครับผมหมดสะกดง่ายกดแป๊บเดียวหมดแล้วไอ้สัตว์ <laughs> แล้วไม่มีด้วยย่อยหมดละ <laughs> นี่ของเดี๋ยวก่อนอื่นก็ ดูโค้ดกันก่อนดีกว่าใครตามหาโค้ดนะเดี๋ยวก่อนโค้ดก็จะมีผมใส่ไว้ที่หน้าจอเนาะ จะมีของ <coughs> Happy Holiday Happy H A P P Y Holiday ปึ้ง แล้วก็ อีกอันที่โค้ดอัปเดตตอน 10.0.1 นะครับผมเป็น Jingle Bell ครับผม Jingle Bell โอเค ได้ตัวนี้มาหนึ่งอันใช่ไหม แล้วก็ได้นี่ครับผม ได้ยานะ รัก3ขวด แต่ว่าเป็นคูณ 2.5 นะครับผมถ้าเกิดว่ายาธรรมดาเนี่ย มัน double นะ แต่นี่คูณ 2.5 ผมแนะนำเก็บตัวนี้ ไว้ตอนที่ โลกใหม่ของ Galaxy 2 มาเนาะแล้วถ้าเขามีคูณอ่ะคุณก็กดนี้ไปด้วยแล้วก็เปิดทีมหลักครับผม เราจะได้ปั้น cosmic ตัวใหม่ได้ไวยิ่งขึ้น ฝั่งนี้มีอะไรไหมได้อะไรไหม ไม่ได้เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ ไปดู quest กันดีกว่า ยังสิดูร้านค้าก่อนครับผมที่เพิ่มเข้ามา ผมไม่โดนไปแล้วผมโดนไปแล้ว ก็จะมีแพ็คเพิ่มเข้ามาตรงนี้นะผมซึ่งผมกดไปแล้ว <laughs> มันจะมีแพ็คตรงนี้เดี๋ยวผมหาให้ดูก่อนนะ ผมกดไปแล้วอะ มันจะได้ มันจะได้ดาบตัวนี้ครับผมได้ดาบตัวนี้นะ แล้วก็ได้ skin ตัวนี้ แล้วก็ได้ตัวก๊อป damage ตัวนี้ ผมขอหาก่อนนะ กดไปเมื่อกี้ครับผม ฝากเขากด Happy Holiday จะได้ ผมดูนี่เนาะ ได้ตัวโงกุลได้ทั้ง skin แล้วก็ได้ทั้งตัวละครที่เป็นตัวก๊อป damage ได้ดาบ cosmic แล้วก็ได้ยาแบบใหม่ แล้วก็ได้เซิร์ฟ4,000ได้ candy 100,000 อันนี้ส่วนตัวนี้เป็น เดี๋ยวผมดูให้เป็นตัวขี่นี่เป็นตัวขี่ นี่ไง มองไม่เห็น อ๋อเป็นยานครับผมยาน เอ้ย ไอตัวนี้มันวางอ่ะ เป็นยานจริงยานซานต้า ยานกวางเรนเดีย โอเค และอีกสิ่งหนึ่งที่ แนะนำให้ซื้อ เลยนะครับผมก็คือนี่ Faster Quest นะครับผมก็คือ เพิ่มความเร็วการเปิดเป็น3เท่า ใช้เพชร 49,000 หรือว่าอาจจะใช้ Robux ก็ได้ ซึ่งผมก็ไปกดเพชรกด Robux มาเหมือนเดิมเพราะว่าฝากเขากด คือเพชรผมมาตอนแรกมีไว้แล้วลูกผมเอาไปปั่นไข่ อันนี้หมดเลยอ่ะปั่นไข่ไททันอ่ะ ปั่นไอเนี้ยโคตรทุเรศเลยอ่ะ <laughs> ผมก็เลยต้องมาเสียตังค์เลย คือถ้าไปเติมร้านก็น่าจะ127 บาท120 กว่าบาทครับผม สำคัญมากนะครับผมตัวนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าคุณไม่มี เวลาคุณเก็บเหรียญได้ 20,000 เหรียญเนี่ยคุณจะใช้เวลาปั่นเหรียญ 20,000 เหรียญทั้งหมดเนี่ย1 ชั่วโมง คุณใช้เวลา1 ชั่วโมงเลยนะในการปั่นเหรียญทั้งหมด แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีตัวนี้ปุ๊บ แปลว่า 20,000 เหรียญเนี่ยคุณจะใช้เวลาแค่20 นาที ใช่ไหมเพราะมัน3 เท่าอ่ะ แต่ว่าคุณใช้เวลาแค่20 นาทีเท่านั้นในการปั่น 20,000 เหรียญ เพราะทุกทีผมลง raid เนี่ยผมบอกเลยปั่นเหรียญนานกว่าลง raid นะครับผม ลง raid ยิ่งถ้าลงคนเดียวแป๊บเดียวนะครับผม ปั่นเหรียญเนี่ยนานมากใช้เวลานานมาก ลงจากยานมาก่อน มางั้นเราไปดู quest กันดีกว่าไป ตรงนี้น่าจะไม่มีตัวนี้เป็นผ้าคลุมเนี่ยแต่มันแพงครับผม ผมให้ดู999 บ้าหรือเปล่า cosmic อันเดียว ไม่เอา เนาะ ผมว่ามันแพงไป มา ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะไอ้ยะไอ้พี่พระเอกไปดูซิมี quest อะไรมั่ง ตามหาถุงเท้า4 อันครับผม ขอดู quest คนอื่นด้วย นี่ด่านโจโจ้ เปิดไข่คริสต์มาส 25,000 แล้วก็หนวดขาว ลง raid คริสต์มาส25 ครั้ง งั้นก่อนอื่น สอง quest หลังไม่มีอะไรเนาะ ลง raid ก็คือลง raid อะ ส่วนตัวนี้เปิดไข่ก็คือเปิดไข่งั้นเราเหลือแค่ quest นี้แล้วกัน ตามหาถุงเท้า4 อันนะงั้นเรามาเริ่มกันเลยครับผมเดี๋ยวเรารวดลง raid กันเลยเพราะว่าผมเห็นมาแล้วว่ามันอยู่ใน raid นี่สมมติเรา warp มาเนาะ นี่คุณ warp มาปึ๊บ ถุงเท้าอันแรกหันหลังไปครับผมโน่นอยู่โน่นเนี่ย warp มาเพิ่มหันหลังไปอยู่ตรงนี้ ผมก็ยังไม่ได้ทำ1 อัน ได้1 อันละไปอันที่2จะอยู่ที่ของใหญ่ครับผม เดินไปสุดทาง เดินสุดทางแล้วก็มีบ้านอยู่ตรงนี้ครับผมนี่เห็นไหม สอง สองละอันที่3คืออันที่4จะอยู่ใน raid เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเข้า raid กันเลยนะนี่นะ จะได้รวดดูคอนเทนต์ raid ด้วยไปว่ามีอะไรก็นี่ครับผมเรื่อง Holiday Raid ผมเลือกเป็น Impossible ก่อนเนาะ ไป ปึ๊บ ถ้าเวลาเข้ามากลัวหลงทางก็เดินตามทางผมแต่ก่อนอื่นเข้า raid มาหันหลังไปครับผมหันหลังไปนะ ดูนะว่ามีมันอยู่ตรงนี้ครับผมข้างหลัง ปึ๊บโอ๊ยโอ๊ย เริ่มต้นมาแล้วหันหลังแล้วขึ้นมาข้างบน3อันละเหลืออันเดียวเนาะ เดินตามทางไปครับผมทำไมงงงเพราะว่า มันตีมันตายหมดครับผมเราเลยงงนะ <laughs> เนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่ามันมีประตูตรงนี้นะเพราะว่ามันดันไปเปิดก่อน เดินตามทางไปเรื่อยๆผมไม่รู้เดินไปไหนก็เดินตามทางไป ตรงนี้จะมีทางแยกเห็นไหม ขึ้นหน้าผาครับผมก็ เป็นกล่องรองเป็นอีกกล่องหนึ่งที่จะขึ้นหน้าผาไปหรือว่าใครไม่เอาก็ไปทางนู้นเดี๋ยวเราไปเอาของเรากัน ก็ต้องกระโดด พึบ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 นี่เหนือชั้นเหนือชั้นผมบอกเลยละ ขึ้นละโอ้โอ้โอ้เอ้ยมันไต่หน้าผาได้ปะ นี่ ยาก พลาดแล้วมึงนี่ทำมาตั้งเยอะกูไต่หน้าผาได้ซะหน่อย ก็เข้ามาในถ้ำน้ำแข็งข้างบนหน้าผานะครับผมก็จะมีไข่เอ้ย มีกล่องสมบัติอีกกล่องหนึ่ง เป็นกล่องคริสต์มาสเดี๋ยวเราดูกันด้วยว่า ได้กี่อันเนาะแต่ตอนนี้มัน drop คูณ2นะผมไม่แน่ใจว่า ถ้าไม่มี drop คูณ2มันจะได้เท่าไหร่ เราก็กลับไปที่เดิมแล้วผมจะได้ไม่งง ปึ๊บ ก็ไปทางนี้ต่อ หรือว่าจะโดดมานี่ก็ได้ปึ๊บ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  เราเหลือถุงเท้าอีกอันนะ เข้ามาตรงนี้ระวังงงนะผมเข้ามาตรงนี้จะเจอวงเวียน ซึ่งมันจะมี3ประตูครับผมซ้ายขวาบนเนาะ เพิ่งคุณฆ่ามอนให้หมด ฆ่ามอนให้หมดแล้วก็ประตูด้านซ้ายจะเปิดเราเข้าประตูด้านซ้าย ถุงเท้าอันที่4อันสุดท้ายจะอยู่ที่ประตูด้านซ้ายนี่แหละครับผมเนี่ยสมมติเราเข้าประตูมาเห็นไหม เข้าประตูมาโดดมาชุบชุบ นู่นครับผมเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย สีเขียวอะ นี่ไง เรียบร้อยครับผมกด complete เลยได้อีกอย่าง ได้แล้วได้ถุงเท้าเหรอ ฝั่งนี้ได้อะไรไหมไม่มีนะ เงียบกริบ นี่ได้อะไรไหมเงียบกริบ นี่ได้อะไรไหมเงียบกริบกูได้อะไรเนี่ยได้แต่ถุงเท้าเหรอเอ้ยได้แต่ candy เหรอ หาไม่เจอ ได้นี้หรือเปล่า ไม่รู้ ไปก็เดินตามทางไปครับผมตีบอสเหมือนด่านอันนั้นเลยอะ ด่าน Demon Slayer ใช่ไหมเพราะ quest นี้เรารับกับ Demon Slayer นี่หว่าพระเอกอะ ไปได้กล่องแล้วก็กลับครับผม ไป กลับไปที่วงเวียนอุ้ยชื่อกลับตก ไปกลับไปที่วงเวียนแล้วก็ ประตูด้านซ้ายเนาะ ด้านขวาก็จะเปิดละ พอเราเคลียร์ด้านซ้ายด้านขวาก็จะเปิด เข้าไม่ได้ผมเข้าไม่ได้ ด้านขวาไม่มีอะไรครับผมแค่มีบอสตัวเดียว กระจอกด้วย เสียงผมแปลกๆนะผมเป็นหวัดว่ะ แล้วก็ไอปัญหาตอนนี้คือไอครับผมแล้วมัน ทำให้ stream ยากครับผมหรือว่าอัดคลิปยากนะเพราะว่ามันไอ มันต้องคอยหยุดแล้วก็ไอ <laughs> แล้วก็นี่ครับผมด้านบนก็จะเปิดเป็นด้านสุดท้ายเนาะเข้ามาก็ มีแต่ บอส ก็คือ Evil Santa Santa ปีศาจนั่นเองข้างหลังนี่มีอะไรหรือเปล่าครับไม่เคยดูเลย ไม่มีก็มีกล่อง ผมจะไม่เปิดกล่องนี้นะ ผมมีกุญแจหรือเปล่าผมมีแต่ผมไม่เปิดเพราะเราจะได้รู้ว่าถ้าเราลงเราจะได้กี่อัน ไป ก็ได้ 10,000 ครับผมได้น้อยจังวะ 10,000 เมื่อกี้ผมมี100,000อะใช่ไหมเพราะผมเติมแพ็ค100,000อะผมกดไข่เมื่อกี้แป๊บเดียวยังไม่ได้อะไรเลยนะ เนี่ยได้ 10,000 เราลืมเปิดกล่องไหม เนี่ยเดี๋ยวไปดูสิ กูลืมเปิดกล่องทำไมได้น้อยจังวะ 10,000 เนี่ยได้ 10,000 นะแต่อันเนี้ย 5,000 นะ ดูดิ โอ้โห นี่ที่ผมเปิดได้เพราะอะไรเพราะว่าเราทำ quest เมื่อกี้เนาะเราเลยได้มาโอ้ได้น้อยว่ะ เนาะ ตัวนี้น่าจะเป็นลูฟี่นะครับผมส่วนตัวนี้น่าจะเป็นตัวอิจิโกะแล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นนารูโตะ ซึ่ง2ตัวนี้เป็น skin ส่วนตัวนี้เป็นตัวก๊อป damage นี่แล้วผมเติมแพ็คมาผมก็จะได้ตัวนี้มาด้วย โอ้โห เอ๊ะ ไหนอะ โกคูผมอยู่ไหนอะ อ๋อไม่ใช่สิ นี่ไง นี่ก็ได้โกคูมาด้วย แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเพราะว่ามันเป็น skin ครับผม ผมเอามาใส่ให้มาคิมะ เพราะว่าเราจะใส่ตัวไหนก็ได้ เพราะว่าผมปั่นได้ เป็น warrior ครับผมทำให้ผมสามารถไปใส่ตัวไหนก็ได้ เพราะว่าการใส่ warrior มันจะไม่ใช้ skill เนาะ แปลว่าตัวไหนที่ใส่ warrior ขอแค่มี cosmic ใส่ก็ได้เหมือนกันหมด <laughs> ตอนนี้ก็ กำลังพยายามปั้นตัวนี้อยู่ครับผม ไปประมาณ 40,000 เหรียญแล้ว ก็ยังไม่ได้ buff ดำครับผม ส่วนข้างบนดันไปได้บ็อกเซอร์อีกทั้งที่ จะปั้นเป็นสายเวทแบบนี้เนาะ จะปั้นเป็นสายเวทแบบตัวนี้ เดี๋ยวจะต้องดูว่าถ้าผมได้ สายเวทแบบนี้ มันจะต่างกันเท่าไหร่นะ ตอนนี้อยู่ที่ 2.0 เป็นสายเวทแล้วก็ เชนมากัส ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมกับอัปเดตนี้นะไม่ได้มีอะไรเยอะกว่านี้แล้วแหละ จากที่เล่นมาเนาะ ก็หมดละคอนเทนต์เหลือแค่การลง raid คริสต์มาส เพื่อที่ จะหา skin cosmic ตัวนี้ น่าจะดีสุดละ คือถ้าคุณได้ตัวนี้ แล้วคุณปั่นได้ warrior คุณก็จะไปใส่ตัวไหนก็ได้ นึกออกไหม เอาง่ายๆถ้าคุณได้อันเนี้ย แล้วคุณปั่นได้ warrior มันก็มีค่ากับคุณไปซื้อไอ้ผ้าคลุมคริสต์มาสแล้วคุณปั่นได้ warrior นะ นึกออกไหม หรือว่ามันก็มีค่าเท่ากันเนี่ย ถ้ามันเป็นระดับ cosmic แล้วเราปั่นได้ warrior ก็เดี๋ยวเจอกันผมเดี๋ยว เจอกันใน stream ก็แล้วกันก็ ช่วงนี้อาจจะฟาร์ม raid คริสต์มาสสลับ สลับกันไป เบื่อเบื่อก็เปลี่ยน แต่ raid คริสต์มาสเมื่อกี้ที่เราดูอ่ะ มันได้เหรียญแค่ตอนเปิดกล่องนะครับผมนะ ซึ่ง แปลว่าลงกับใครก็ได้ลงกี่คนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้ามันไม่ได้เหรียญจากบอสอะแปลว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรแค่ คุณเกาะคนอื่นไปเปิดกล่องเกาะคนอื่นไปเปิดกล่อง คุณก็ได้เท่าเขานั่นแหละนึกออกไหมน่าจะประมาณนั้น แปลว่าเดี๋ยวถ้าผมลงผมอาจจะลงได้ไหมแล้วก็ช่วยๆกันลง ก็ขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ